สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 24R นะฮะ วันนี้เราจะมาสาธิตการเล่นเรือดำน้ำเนาะว่าเล่นยังไงนะครับผมฉบับผมนะครับผมอันนี้ไปทีละขั้นตอนเลยนะฮะ มาขั้นตอนที่ 1 ก็คือการยิงเรือของฝั่งตรงข้ามนะครับผม 1 คือครับผมเราต้องสังเกตเรือว่าเรือไหน ที่สามารถยิงได้แล้วก็เห็นก่อน แล้วก็ จะมาทำร้ายเรา ก่อน นะครับผม อย่างนี้ผมเห็นเรือลำนี้นะฮะ ผมกดยิงเสร็จปั๊บเห็นไหมผมกดยิง4ลูกแล้วผมก็จะกดมุดลงไป เพื่อว่ากันว่าเขายิงมานะฮะ เราจะสามารถเซฟตัวเราได้นะครับผม ก่อนที่จะดำครับเราสามารถยิงไป2ชุดนะฮะ2ชุดก็ทำ damage ได้มาก น่าจะได้แสนกว่านะถ้าเขาไม่กดกันนะ แล้วก็ขึ้นมายิงใหม่ครับผม สิ่งที่สำคัญครับผมควรสังเกตผู้ไฟด้วยนะฮะผู้ไฟของเรา
ทำไมผมถึงบอกว่ายิงแล้วดำยิงแล้วดำ นะครับ คือ 1 ป้องกันจาก ตอร์ปิโดฝั่งศัตรู นะครับผมแล้วก็ ลด cooldown พลุด้วยแล้วก็สามารถไปฮิวเลือดใต้น้ำได้ด้วยนะ สมมุติผมยิงไปชุดหนึ่งผมกดดำ แล้วผมสามารถยิงอีกหนึ่งชุดได้นะครับผม แล้วก็พอกดลงไปฮิวมันจะ cooldown พอดี เราขึ้นจากบกขึ้นจากผิวน้ำมายิงใหม่เรากดลง นะครับ ถ้าฝั่งศัตรูยิงมาเราสามารถกดผูกกันได้ เราก็ยิงได้อีกชุดหนึ่งแล้วเขายิงมาชุดหนึ่งเราจะดำน้ำลงไปพอดีนะครับผมถ้ายิงระยะไกลนะ
ก็ดูคลิปตามประกอบเอานะฮะว่าผมเล่นยังไงเนาะ อันนี้ก็เขาตายเร็วครับผมทำ damage ได้ไม่มากหรอกก็ 300,000 กว่าเองประมาณนี้เกมนี้ นะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะ และอีกอย่างนะครับผมเรือดำน้ำมีน้องๆถามมาว่าพี่ เราควรเล่นแบบไหนดี นะผมจะบอกเลย 1 คือเราควรยิงระยะไกล นะฮะ เพราะว่าเราไม่มีอะไรที่แบบ กันเหมือนเรือพวกประจันบานเหมือนเรือเร็วเหมือนแบบ พวกเรือเครื่องบินนะครับผม เราต้องอาศัยแบบคอย support เพื่อนยิง support เพื่อนนะ เวลาการยิงนะครับผม นี่ครับผมอัดเข้าไปฮะ ถ้ามีเรือลำเดียวอย่างนี้ครับผมเราอัดเต็มที่เลย ถ้าระยะใกล้ขนาดนี้แล้วก็มีเรือกันแบบเรือกันขนาดนี้นะฮะ เราใส่ไปเลยครับผมยังไงพุก็กดรีเจนไม่ทัน นะฮะ หรือ 2 ถ้าเล่นเรือดำน้ำนะครับผม ควรที่จะประกบ เรือเครื่องบินไว้นะฮะเพราะว่ามี เราจะได้กันทางอากาศไปด้วยนะครับผมแต่ถ้าเกมไหนมียามาโตะก็อยู่ห่างๆไว้ก็ดีนะฮะอ่ะเราไปดูคลิป2กันดีกว่าว่าผมเล่นด่านนี้จะเป็นยังไง อ่ะเรามา ด่านนี้กันดีกว่านะครับผมด่านแท่นขุดเจาะน้ำมันเนาะ อ่ะด่านนี้ผมจะมาบอกวิธีการยิงนะครับผมด่านนี้ว่าเล่นยังไงเนาะ ด่านนี้นะครับผม เราควรเลือกที่จะยิงเป้าแบบกระจาย คือกระจายยังไง อ่ะน้องๆอาจจะงงเนาะ ก็ เห็นระเบิดนะเห็นปาปิโดไหม4ชุดนะครับผม ผมจะยิงไปที่4ชุดก่อนนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนเป้าหมายไปที่เรือลำใหม่ นะครับ หลายคนอาจจะงงว่าผมทำอย่างนี้ทำไมไม่ยิงซ้ำๆไปที่เรือเดิมนะครับ1คือ ลดการเปลืองระเบิดนะครับผม2คือการเขากดพุกันนะครับผม เพราะว่าถ้าเรายิงย้ำย้ำย้ำไปที่เรือเดิมนะฮะ เขากดพุกัน damage เราจะไม่ได้อะไรเลยนะครับผม ถ้าเรากดอย่างนี้นะครับผมเล่นแบบผมนะครับยิง คือยิงกระจายไปเรื่อยๆ damage จะมีโอกาสสูงนะครับผมที่ damage จะ ได้เยอะนะครับผมแล้วก็ เงินเราก็จะได้เยอะมากขึ้นเวลเราก็จะได้อัพเร็วมากขึ้นนะครับ พยายามยิงแบบกระจายกระจายครับอย่าไปเสียดายคิวครับผมเน้น damage ไว้ก่อนนะฮะเพื่อฟาร์มเวลนะครับผมแล้วก็ฟาร์มเงินเนาะสำหรับใครที่ ทำ damage ไม่ได้เลยหรืออะไรไม่ได้เลยเงี้ยลองใช้วิธีนี้ดูครับผม เห็นไหมครับว่า ผมจะอยู่แบบห่างๆตลอดแล้วก็จะคอยยิงแบบ ไม่ซ้ำเรือเดิม นะครับ ตอนนี้ damage ผมมาอยู่ที่ 300,000 400,000 ละ พยายามอัดไปเรื่อยๆครับผม ถ้าสมมุติยกตัวอย่างมีเรือเหลือเรือดำน้ำกับเรือเร็ว2ลำใช่ไหมครับปาปิโดเราอย่าไปยิงเรือเร็วนะฮะให้อัดไปที่เรือดำน้ำนะครับผมสับยิงแล้วก็ ส่วนจรวดนะครับผมให้อัดไปที่เรือเร็วเลยนะฮะ เพื่อว่าเราจะได้ damage 2ทางนะครับผม เพราะว่า เรือเร็ว บางทีถ้าเจอคนเล่นเป็นเขาอาจจะหลบเป็นนะฮะ แต่ถ้าเป็นเรือดำน้ำครับโอกาสโดนคือ 80% อยู่แล้วนะครับผม นี่ครับอัดเข้าไปนะฮะ เห็นไหมครับ damage ผมเพิ่มมาไวไหมครับอยู่ที่ 700,000 กว่าแล้วเห็นไหม คือเพิ่มมาไวมากนะครับผม ก็ถ้าเล่นแบบผมได้นะฮะตาหนึ่งก็อยู่ที่ 270,000 3 ถึง 300,000 เนาะสำหรับคนที่เติมพรีเมียมนะครับ ก็แป๊บเดียวครับผมเวล ตอนนี้ผมอยู่ที่เวล 25 แล้ว นะฮะ ฟาร์มแป๊บเดียวครับผมเวลครับไม่ยากเลยฮะ เห็นไหมครับผมยิงไปแล้วผมจะกดดำไว้ก่อน แต่เขายิงมา มันก็จะไม่โดนเราเห็นไหม ยังไงก็ไม่โดนอยู่แล้วครับผมก็ลงน้ำหมด นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมคร่าวๆการเล่นเรือดำน้ำฉบับผมเนาะ พยายามอัดไปครับผมอย่าไปกลัวครับผมถ้าเหลือเรือลำเดียวครับเรือเราได้เปรียบอยู่แล้วครับดูการเลือดดูเลือดดูอะไรนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับ damage ผมอยู่ที่ 851,000 นะ คิวไปได้3ลำนะครับผม